สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์และพี่น้องคริสเตียนใน อำเภอแม่สอดและสมาชิกคริสตจักรสมานสามัคคีแม่สอดที่รักและก็เคารพวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า เพื่อให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถใช้ชีวิต โดยมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีและประสบความสำเร็จเราคริสเตียนเรามีหลักธรรมคำสอนของพระเยซูคริสต์เป็นหลักในการดำเนินชีวิตเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและความยากลำบากที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รัก พระเจ้า คือคนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ บางฉบับอาจจะบอกว่า เรารู้ว่า พระเจ้าทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนหรือสำนวนไหนก็ดี พระวจนะของพระเจ้าเป็นพระวจนะที่ให้กำลังใจเราในยามวิกฤตแบบนี้ในยามที่บ้านเมืองกำลังเผชิญสถานการณ์ความยุ่งยากลำบากแบบนี้ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเรารู้ว่า เรามั่นใจว่า เราเข้าใจว่า พระเจ้าจะทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียน นั้นแสดงว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบ สิ่งที่เราตั้งใจหรือสิ่งที่เราไม่ตั้งใจก็ได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าได้ยืนยันกับเราว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย พระเจ้าจะช่วย ให้มันกลายเป็นผลดีต่อการดำเนินชีวิตของเรา อาจารย์เปาโลได้พูดในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองบอกว่า เหตุการณ์ทั้งปวงที่อุบัติขึ้น กลับกลายเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ยได้แพร่ขยายออกไป คำว่าอุบัติเนี่ยหมายถึงไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดมาแล้ว ควบคุมไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด แต่อาจารย์เปาโลเนี่ยเขามีความมั่นใจและเขามีประสบการณ์ว่ามันก่อเกิดผลดีคือทำให้ข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เนี่ย ได้แพร่ขยายไปถึงผู้คุม ในเรือนจำ และมากกว่านั้น คนในเรือนจำก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซู และยังมีชายอีกคนหนึ่งในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ดโยเซฟ เขาฝันว่าเขาจะเป็นเจ้าคนนายคน เขาฝันว่าพระเจ้าจะอวยพรเขา ด้วยความฝันนี้เองเขาก็เอาไปเล่าให้พี่ๆน้องๆฟัง ทำให้พี่ๆของเขาก็ เกลียดชังเขาหนักขึ้น วางแผนที่จะขายเขา วางแผนที่จะฆ่าเขา และสุดท้ายชีวิตของโยเซฟเนี่ยไปอยู่ที่อียิปต์ บ้านของโปติฟา โยเซฟมีพระวิญญาณของพระเจ้า โยเซฟ ดำเนินชีวิต อยู่ในครรลองคองธรรม ด้วยความสัตย์ซื่อ ทำให้โปติฟาเนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างมากมาย และอยู่มาวันหนึ่งภรรยาของโปติฟาเนี่ยก็ รู้สึก ผูกสมัครรักใคร่ในชีวิตของโยเซฟ พยายามชวนโยเซฟทำในสิ่งที่ผิดและไม่ถูกต้อง วันแล้ววันเล่า โยเซฟมีพระเจ้า สัตย์ซื่อ และดำเนินชีวิตอยู่ตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้า จนวันหนึ่งภรรยาของโปติฟา เห็นว่า เวลานั้นไม่มีใครอยู่ในบ้าน เขาก็พยายามที่จะ ฝืนใจโยเซฟ และเขาก็ใส่ร้ายโยเซฟ โยเซฟบอกกับภรรยาของโปติฟาว่า เขาจะทำให้พระเจ้าของเขาเสียใจไม่ได้ เขาจะทำผิดต่อพระเจ้าไม่ได้ โยเซฟเป็นคนที่รักพระเจ้า เขากลัวพระเจ้าเสียใจกับการกระทำของเขา ดังนั้นเขาจึงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า สัตย์ซื่อต่อโปติฟา แม้ภรรยาของโปติฟาชวนเขาให้หลับนอนด้วย เขาหนีทันที เมื่อโปติฟากลับมา ภรรยาของเขาก็ ใส่ร้ายโยเซฟว่าโยเซฟเนี่ยทำมิดีมิร้ายต่อเขา โปติฟาก็เชื่อภรรยา เอาโยเซฟไปขังไว้ในคุก และเมื่ออยู่ในคุกโยเซฟก็สัตย์ซื่อ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ตามของประทานและความสามารถ พัสดีก็เห็นว่าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับโยเซฟ ทำให้ งานของ เรือนจำเจริญรุ่งเรือง และวันหนึ่งก็มีข้าราชการของฟาโรห์สองคนได้ฝัน และได้มาอยู่ในเรือนจำ และเขาฝัน สิ่งที่ แปลกๆและโยเซฟก็แก้ความฝันให้กับเขา ข้าราชการสองคนคนหนึ่งออกไปรับราชการต่ออีกคนหนึ่งถูกประหารชีวิต และโยเซฟก็ขอข้าราชการที่กลับเข้าไปรับราชการ เมื่อออกไปแล้วอย่าลืมเขา ข้าราชการคนนั้นลืมโยเซฟสองปี แต่เพราะว่าโยเซฟเนี่ยรักพระเจ้า ดังนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างพระเจ้าช่วยให้ก่อเกิดผลดีกับชีวิตของโยเซฟ เรารู้แล้วว่าในบทที่ สี่สิบเอ็ด โยเซฟได้ขึ้นครองราชย์และเป็นผู้นำในอียิปต์ เหตุการณ์ในชีวิตของโยเซฟทำให้เราเองได้ย้ำคิดและก็ได้ตระหนักคิดว่าพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด เนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเราได้ เพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พระเจ้าเรียกโยเซฟ พระเจ้าเรียกเราทั้งหลายที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลานี้เรากำลังเผชิญสถานการณ์ความยุ่งยาก อาจจะไม่ชอบ และอาจจะรู้สึกลำบากใจเหมือนโยเซฟ แต่พระเจ้าสัญญาผ่านพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเราให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง ดังนั้นสถานการณ์ของโยเซฟ ในเวลาที่เขาเผชิญนั้นเขาอาจจะไม่พอใจ อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่เข้าใจ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป สิบสาม ปี โยเซฟได้เข้าใจแผนงานของพระเจ้า เช่นเดียวกันกับเราวันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจว่าสถานการณ์บ้านเมือง โรคระบาด วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราอาจจะไม่ถูกใจ ไม่พอใจ และเรารู้สึกไม่มีสันติสุขในชีวิต แต่เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด จะช่วยหนุนใจเรา ให้เราสามารถมีความเข้าใจเหมือนอาจารย์เปาโล เหมือนโยเซฟ ว่าพระเจ้าจะช่วยให้เราเกิดผลดีในทุกสิ่ง ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นเราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ ถูกใจหรือไม่ถูกใจ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ พระเจ้าจะช่วยให้คนที่รักพระองค์เกิดผลดีในทุกสิ่ง โยเซฟรักพระเจ้า และเราทุกคนก็รักพระเจ้า และเรามีความมุ่งหวังคาดหวังว่าพระเจ้าจะช่วยให้เราเกิดผลดีในทุกสิ่ง ผมหวังว่าพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ สมาชิกคริสตจักรสมานสามัคคี แม่สอดทุกท่าน จะมีความเข้าใจ และก็ตระหนักคิดว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ เป็นจริงในอดีต เป็นจริงในปัจจุบัน และเป็นจริงในอนาคต เพราะเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าเราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค ความยุ่งยากและความยากลำบาก วิกฤตเศรษฐกิจและโรคระบาดในเวลานี้ไปได้ ผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องได้ท่องจำ ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่มีโอกาสมา เยี่ยมชมและฟังพระวจนะของพระเจ้าในเว็บของคริสตจักรสมานสามัคคีขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ